ล่าสุดค่ะสาวออมสุชาก็โดนมือดีออกมาแฉอีกด้วยค่ะ
สมกับที่แฟนคลับจับให้เป็นคู่จิ้นจริง ๆ เลยแหละค่ะสำหรับหนุ่มไมค์พิรัชต์กับสาวออมสุชา เพราะขนาดเวลาคนหนึงตกเป็นข่าวฉาว อีกคนก็ยังมีประเด็นให้ข่าวเมาส์ได้พูดถึงกันอีกด้วยดูอย่างสาวออมที่อยู่ดีๆ ก็ถูกมือดีสกัดดาวรุ่ง โพสต์แฉทางโซเชียลมีเดียยอดฮิตอย่าง Facebook เกี่ยวกับเรื่องเชิงชู้สาว ความหมายทำนองว่ากำลังจะแย่งแฟนคนอื่น และถึงแม้ในข้อความจะใช้อักษรย่อ แต่จากข้อมูลที่อ้างอิงก็ทำให้หลายคนคาดเดาได้ไม่ยากค่ะ ซึ่งเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาสาวออมพร้อมพระเอกคู่จิ้นอย่างไมค์พิรัชต์ก็ได้ควงกันไปออกอีเวนต์และขอใช้พื้นที่ในงานเคลียร์ประเด็นฉาวที่เกิดขึ้น โดยยืนยันว่าทั้งหมดเป็นเรื่องเข้าใจผิดค่ะ
ตกใจนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าได้ไงอ่ะ คือคำถามคือแค่แบบได้ไง เพราะว่าออมหนึ่งออมไม่รู้จักผู้หญิงคนนั้นเลย เราต้องถามว่าเจ้าของ SF เนี่ยใครชื่ออะไร คือไม่จริงเลยอะ <laughs> ในนั้นคือไม่มีความจริงแม้แต่1%จริง ๆ คือเราก็รู้จักทางผู้บริหารเขาประมาณหนึ่งเพราะว่าเราอยู่วงการหนังอะค่ะ ไม่ได้มีอาการจีบกันหรืออะไรเลยอะค่ะ เรางงมากเลย ข้อมูลที่เขาให้มาออมยังงงอยู่เลยว่าเขาคิดได้ยังไงอะแบบ คือหรือว่าเขาแค่สร้างคอนเทนต์ในชีวิตเขาเอง แล้วก็เราเป็นตัวละครที่เขาแบบใส่ชื่อลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะหาตัวคนโพสต์ไหมคะ
ไม่หาค่ะ เพราะว่ามัน ไม่มีประโยชน์อะไรกับชีวิตเราเลยอะ